ต้องทาสีหลังคาโอ้ว้าวนี่คืออะไรอ่ะอ๋อตลอน บาร์บี้คุณสบายดีไหม นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ทำให้บ้านของผมมีพลังงานอยู่เสมอ ติดตั้งดาวเทียม เพื่อสื่อสารกับสำนักงานใหญ่ ติดไว้ตรงนี้ทีนี้ผมสามารถจับสัญญาณที่ต้องการได้ เชื่อมต่อ เธอทำอะไรอยู่ บาร์บี้ผมจะช่วยคุณเอง อะไรอ่ะโอ้ขอบคุณนะโรบอท โอ้น่ารักจัง ต่อไปเราจะแขวนโคมไฟ โอ้น่ารัก เอาละ ติดไฟนีออนที่กำแพง ต่อไปก็ต้อง ติดกล้อง วงจรปิด มีบางอย่างผิดปกติกล้องไม่ทำงาน ต้องเปิดโหมดไฟฟ้า เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ ได้ผลได้ผล ฮ่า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  หวัดดี ว้าว เจ๋งไปเลยส่วนฉันจะติดป้ายชื่อของตัวเองที่ประตูเรียบร้อย หน้าบ้านจะมีพรมรูปหัวใจส่วนตรงนี้ก็แขวนเถาวัลย์ดอกไม้ระเบียงของฉันวิเศษจังฉันชอบมากโอ้น่ารัก
Wow.
สมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมแล้วขอบคุณนะโรบอทบ้านของนายก็เจ๋งเหมือนกัน มาเพิ่มดอกไม้กันเถอะผู้หญิงทุกคนรักดอกไม้ฉันชอบสีชมพู วางกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้และตรงนี้ด้วย ต่อไปก็มาทำทางเดินด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มมาก จะมีนกฟลามิงโก้ยืนอยู่ตรงนี้ ใช่แล้ว เป็นนกที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหม บาร์บี้ตกแต่งสนามหญ้าแล้วออกมาสวยจังผมก็ต้องการเหมือนกัน จะเริ่มจากตรงไหนรู้แล้วรู้แล้ว ผมจะสร้างสวนสาธารณะรอบบ้าน เริ่มจากการฉายภาพสามมิติ มีต้นไม้และตึกระฟ้า และมีนกบินอีกด้วย กลายเป็นสวนในเมืองที่แท้จริง โอ้สุดยอดไปเลยโรบอทนายทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงเหรอครับผมตั้งใจมากนี่ครับดอกไม้โฮโลแกรมสำหรับคุณ ได้ยินว่าคุณบาร์บี้ชอบดอกไม้ ใช่ขอบคุณนะน่ารักจังเลยไม่เคยให้ของขวัญแบบนี้กับฉันมาก่อนนายคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเลยโรบอทและคุณก็คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด ได้เวลาตกแต่งภายในบ้านกันแล้ว ยังมีงานให้ทำอีกตั้งเยอะ เริ่มจากตรงไหนดีนะ ใช่แล้ว งั้นก็ มาเริ่มจากพื้น ฉันต้องการพื้นนุ่มๆ ฉันจะใช้จิ๊กซอว์นุ่มๆที่สดใส สุดยอดไปเลย ดูดีขึ้นเยอะ ถึงเวลาที่ต้อง refresh ตัวเองแล้ว มาเคี้ยวหมากฝรั่งกัน เป็นสีชมพูด้วยนะ แล้วก็เป่าลูกโป่ง ว้าว มันจะเป็นสิ่งตกแต่งบ้านที่ยอดเยี่ยม เรากำลังทำซุ้มจากลูกโป่ง ว้าว ต่อไปเราก็มาแขวนภาพกัน ฉันดูสวยมาก มีป้ายไฟนีออนด้วย ติดไว้ตรงนี้ และต่อไปก็วางที่นั่งนุ่มๆ และฉันต้องการโต๊ะ ที่สามารถวางชุดน้ำชาของฉันได้ ถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้ว ใช่เลย เทน้ำ อร่อยจัง ภายในบ้านของผมดูว่างเปล่า แบตกำลังจะหมด ถึงเวลาชาร์จพลัง เรามาสร้างสถานีสำหรับชาร์จไฟในบ้านกันเถอะ ผมต้องเชื่อมต่อกับอาหารอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหมดสติ เกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ผมรู้สึกถึงพลังงานที่แพร่กระจายไปทั่วร่างจักรกล สมบูรณ์แบบ ชาร์จเต็มแล้ว ทีนี้ก็สามารถตกแต่งห้องได้ วางที่นอนสำหรับสุนัขของผม เหลือแค่ต้องสร้างมันขึ้นมา ผู้ช่วยประจำบ้านสร้างหมาให้หน่อย สุดยอด มันอยู่นี่แล้ว มันคือเด็กดี ผมจะเรียกมันว่าร็อบบี้ ทีนี้ผู้ช่วยประจำบ้านมาสร้างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เยี่ยม ผมคิดถึงอวกาศมากเลย แต่โลกคือบ้านใหม่ของผม ร็อบบี้ เราจะมีช่วงเวลาที่ดีบนโลก ต้องมีเตาอบสำหรับทำอาหาร ผมมีพิซซ่าด้วย แต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ แต่แค่ต้องอุ่นในไมโครเวฟ นี่คืออาหารกลางวันที่ผมชอบ ดูสิ เกือบเสร็จแล้ว แค่ต้องใส่ความร้อน มันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็น10 เท่า เรียบร้อย มาดูกัน ใช่ พิซซ่าที่สมบูรณ์แบบ โอ้ ลืมไปเลยว่าผมไม่มีปาก ต้องเชิญเพื่อนบ้านของเรามา อะไรอะ ฮะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บาร์บี้ นี่สำหรับคุณ พิซซ่างั้นเหรอ ดูน่าอร่อยจัง ว้าว นี่มันน่าเหลือเชื่อมาก ขอบคุณนะโรบอท อร่อยจัง โอ้นายมีสุนัขของตัวเองด้วย น่ารักมากเลย เจ๋งอะที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยนะ ขอบคุณที่ชวนมา ออกไปเดินเล่นกันเถอะ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์ เยี่ยม บาร์บี้ ร็อบบี้ของผมเข้าใจคำสั่ง ร็อบบี้แสดงรูปหัวใจ ว้าว มันทำได้จริงๆอะน่ารักจัง เต้นได้ไหมร็อบบี้ มันสามารถจัดการได้ มันเป็นสุนัขที่เท่มาก มาเล่นบอลกันเถอะ ฉันจะโยนแล้วแกไปเอามันนะ ไปเอาบอลมาเลย เจ๋งจัง แล้วร็อบบี้ไปไหนแล้วอะอะไรอะ ร็อบบี้ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย ใช่ ร็อบบี้เก่งมากๆ เด็กดี จูดี้ดูสินางเงือกคนนี้สวยๆ ฉันอยากเป็นเหมือนเธอจัง เธอไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกลิเลียน ส่งโปสเตอร์มาให้ฉัน ไม่ เอาคืนมานะ โอ้ไม่นะ ไม่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่นี่พวกเธอต้องแปลงโฉมจากนางเงือกเนิร์ดให้เป็นนางเงือกสุดป๊อป ก่อนอื่นมาเริ่มที่ใบหน้า สุดยอด ฉันมีโฟมล้างหน้าสุดพิเศษด้วย มันจะช่วยกำจัดสิวทั้งหมดของฉัน โอ้โห สิวหายไปในพริบตา เฮ้ยลิเลียนใช้โฟมเยอะๆสิ ไม่ใช่แค่นิดเดียว ต้องแบบนี้สิ เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการเลยทาให้ทั่วหน้า เร็วเข้าเร็วสิ แน่ใจเหรอ ก็ได้ มาลองกันเถอะ โอ้โห โฟมเยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลย จะล้างออกได้ไงอะโอ้ภาชนะ ขอบคุณนะจูดี้ มาเช็ดออกกันเถอะ เรียบร้อย โอ้ย ฉันไม่ต้องการผ้าสกปรกหรอกนะ อย่า โอ้โห ใบหน้าของฉันดูเรียบเนียนและก็สวยใสมาก จูดี้เธอทำอะไรอะฉันกำลังพยายามเอาเหล็กจัดฟันออก มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีแม่เหล็ก มันดูดได้มหาศาลมาก ดูสิ เหล็กออกมาแล้ว แต่ว่าฟันฉัน ไม่ต้องห่วงนะ เอากลับไปสิ ขอบคุณ เจ๋ง ฉันยิ้มได้สวยแล้ว ทีนี้เรามาใช้แหนบถอนคิ้วกันเถอะ เอ้ย เจ็บจังเลย ต้องดึงทีละเส้น ไม่นะนานเกินไปอะฉันมี life hack แล้ว มาใช้แหนบหลาย ๆ อันแล้วก็เทปกัน พันเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแหนบอเนกประสงค์ ทีนี้มากำจัดขนให้หมดในทีเดียวกันเจ๋ง เจ็บนิดหน่อยแต่ก็สวยแล้ว โอ้ไม่นะไม่ต้องยุ่งกับหนวดของฉัน เอ้ย นี่แหนบของฉัน จะใช้วิธีไหนช่วยลิเลียนดีนะโอ้นึกออกแล้วฉันมีเจลลี่โค้ก1 ขวด ลองดูสิ มันอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อย แต่เจลลี่ก็เหนียวมาก ลิเลียนเอาไปเร็วเข้า แต่ว่า ไม่ออกนี่นะโอ้มันคือเจลลี่โอ้โห ฉันชอบ อร่อยจังเลย บีบออกมากินให้หมดเลย อร่อยจัง ทีนี้ก็รอก่อนให้เจลลี่ติดหนวดของลิเลียน โอ้เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอนะ เช็ดปากไหม แปะแล้วก็ดึง โอ้ไม่นะ เธอถอนหนวดฉันเหรอโอ้โหเร็วมากเลยไม่ทันสังเกตขอบคุณนะจูดี้ แต่ฟันของฉันยังไม่สวยเท่าฟันเธอ ต้องแก้ไขเรื่องนี้ เอาแปรงสีฟันไฟฟ้ามา อันนี้ไม่น่าช่วยได้ อันนี้ทรงพลังกว่า ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็บีบยาสีฟัน ฮะ ใช่แล้ว เรียบร้อยทีนี้ก็ทำความสะอาดกันเลย โอ้ ยาสีฟันกระเด็นไปทั่วแล้วลิเลียน ฟันฉันขาวขึ้นเยอะเลย วิเซฟ มาดูก่อนและหลังของลิเลียนกันเถอะ เธอกลายเป็นนางเงือกน้อยน่ารัก และนี่คือก่อนและหลังของจูดี้น่ารักมากพวกเธอ unlock ขั้นแรกสำเร็จไปกันต่อเลย เจ๋ง ไปกัน ต้องทำอะไรต่อ อ๋อแต่งหน้า เจ๋งฉันชอบแต่งหน้านะ มาลองหลายๆสีในครั้งเดียวกัน ปัดแก้มกันเถอะ ฉันจะแต่งหน้าเป็นนางเงือกจริงๆ สีเขียวนิดหน่อย ฉันจะต้องสวย ฮะ เรียบร้อยจูดี้เธอทำอะไรอะ ฉันเพิ่งสวมถุงน่องตะข่ายที่หัวทีนี้ก็มาทา blush on สีชมพูกันเถอะ เข้มๆ ที่แก้ม และที่หน้าผาก ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันเลย ถอดถุงน่องออกว้าวออกมาสวยงามมาก เจ๋งอะแล้วฉันจะทำอะไรต่อดีใช่แล้วนี่คือตัวช่วยพิเศษสำหรับกรีดตา มาออกแบบให้เป็นเส้นสุดเฉียวกัน น่ารักมากดีจัง จูดี้จะทำอะไรต่อ ฉันจะแต่งตา ใช้สีชมพูกันมันคือสีโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าทีนี้ก็มาเขียนคิ้วกันเถอะ ใช้นิ้ววัด โอ้เธอมีตัวช่วยเหรอลิเลียน สุดยอด ส่งมา ระบายสีคิ้ว คิ้วของฉัน ออกมาสวยสดใสจังเลย เหลือแค่ต้องทาลิปสติก เจ๋ง ดูสิ สวยแค่ไหน โอ้เจอกากเพชรด้วย เอามา mix กัน ดูสิน่ารักแค่ไหน ฉันสวยจังเลย ลิเลียนเสร็จหรือยังอะ เกือบแล้ว ทาลิปสติก ทีนี้ก็ติดเพชรวิ้งวิ้งกัน ใช่แล้ว ฉันมีกากเพชรด้วยนะ หน้าฉันจะเปล่งประกายวิ้งวิ้ง ดูสวยมากเลยอะฉันอยากลองแล้ว ไม่มีใครห้ามนี่นะ ไหน ลองกัน โอ้ย ไม่อร่อยเลย ฉันไม่ควรกินตั้งแต่แรก อ๋อมจูดี้ เธอนี่มันเธอจริงๆ โอ๊ย ลืมเรื่องเพชรไปเลยอะ นี่มันอะไร ว้าว ออกมาสวยจัง ฉันเพิ่งวาดลายที่คอด้วยนะ แล้วก็แก้ม โอ้ลิเลียนเหมาะกับเธอมากเลย ฉันนึกอะไรดีๆได้ นางเงือกแสนสวยก็ต้องมีผมสวยๆ ต้องใช้แชมพูสีชมพู สวยไรที่ติดจุ่มผมลงไป โอ้โห จูดี้ ผมของเธอ ใช่ ตอนนี้ฉันมีผมสีชมพูแสนสวย ดูสิลิเลียนสวยมาก ฮะจัดจามฮู้ เอ้ย กันไม่อยู่ ผมฉันเป็นสีม่วงแล้ว ฉันก็มีผมสวยๆเหมือนกันตอนนี้ มาดูก่อนและหลังของจูดี้กัน แทบจำไม่ได้น่ารักมาก และนี่คือก่อนและหลังของลิเลียน เธอก็สวยเต็มร้อยไปเลย ไปกันต่อ เหลืออะไรอีก โอ้ ชุดไง สุดยอด ฉันชอบแต่งตัว ฮะเกิดอะไรขึ้น ฮะ เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก เป็นไง ไม่เข้ากับฉันเลยยูนิคอร์นน่ะ ฉันจะดื่มเลือดพวกเธอ ฉันคือแวมไพร์ เออ แล้วตำรวจเป็นไง ไม่ค่อย เราเข้ากับฉันไหม ไม่เหรอ ลุคสุดท้าย ใช่ สมบูรณ์แบบ ต้องหาชุดที่เข้ากับฉัน ฉันจะลุคที่เหมาะกับฉันทันที ดูเหลือเชื่อมาก ดูสิทุกคน ฮ่าฮ่า ฉันชอบจัง แต่ฉันสวยกว่า ชุดสีชมพูของฉันสวยเวอร์ สาวๆ พวกเธอทั้งคู่ดูน่าทึ่งมาก พวกเธอเปิดประตูและทำภารกิจสำเร็จ กลับไปที่ห้องเรียน เราทำได้แล้ว และตอนนี้พวกเธอคือนางเงือกแสนสวยที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียน ลิเลียนนี่คือโปสเตอร์ของเธอเอาไปสิ ขอบคุณนะ จูดี้ แต่ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราคือนางเงือกที่สวยที่สุด